ครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ช่องทางการติดตามนะครับเราก็เพิ่มไปเลยนะครับเนี่ย เอาเป็นอะไรครับ YouTube ก็แล้วกันนะครับผมมี YouTube อยู่ Account นะครับ ผมหาก่อนนะครับเนี่ย เอาช่อง YouTube เราก็แล้วกันนะ YouTube นะครับ นี่แล้วกันนะครับ YouTube Studio เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราเอาช่องเราก็ได้นะครับช่องของคุณเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ก๊อปชื่อช่องไปใส่นะครับ โอเควางครับ มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมาแว้นรถแถวนี้วะเนี่ย <laughs> เอาลิงก์มาด้วยนะครับ โอเคนะแล้วก็บันทึกเข้าไปนะครับเรียบร้อย เรียบร้อยมันแล้วเราเปิดไว้ด้วยนะครับอันนี้ เราลอง refresh หน้าเว็บเราดูสิเนี่ยมันมีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ก็ช่องทางการติดตามนะครับนี่ YouTube นะครับแล้วก็กดเข้าไปได้ด้วยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ใครจะเพิ่มพวก IG Line ก็ใส่เข้าไปนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ภาพสไลด์นะครับเนี่ย ภาพสไลด์เนี่ยนะครับนะ เราก็จะเพิ่มภาพสไลด์เข้าไปครับภาพสไลด์ตัวนี้ก็คือสไลด์โฆษณานั่นเองนะครับเนี่ย ก็คือสไลด์โฆษณาข้างบนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูนะ ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้นะครับ เพิ่มดูครับอันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็จะลองใส่ภาพ product ไป ก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นภาพ product ของเราก็แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำไว้นะเนี่ย เอาเป็นภาพตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ย มันเพิ่มได้ทีละรูปนะเนี่ย รูปแรกก่อนนะครับมาบันทึก ใส่คำอธิบายได้นะครับอันนี้นี่จะไม่ใส่ก็ได้นะครับเราเพิ่มไปอีกนะครับอันนี้ มันเพิ่มได้ทีละรูปใช่ไหมเนี่ยเพิ่มได้ทีละรูปนะครับทุกคน ไม่เป็นไรนะครับรูปเดิมนี่หว่า อ้าวรูปเดิมซะอย่างนั้นนะครับ โอเคเอารูปใหม่บ้างนะครับแต่รูปเดิมได้ประตูใช่ไหม โอเคนะครับเอารูปนี้ บันทึกเข้าไปนะเรียบร้อยนะครับ เราหน้าเว็บเนี่ย เราดูที่หน้าเว็บนะครับ นี่ครับมันก็จะมาเป็นรูปสไลด์แบบนี้นั่นเองครับ เราลองใส่คำอธิบายก็ได้นะครับ ลองใส่ดูเลย อันนี้มันแก้ไขไม่ได้นะก็คือต้องลบเพิ่มใหม่เท่านั้นนะใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองอีกอันก็ได้ครับนี่เอาอันนี้ก็ได้ครับเนี่ย ปึ๊บนะใครเตรียมไว้ก็ ตัวรูปภาพนี้ให้ใช้ขนาดเดียวกันจะดีมากนะครับ แต่ว่าจะใช้ขนาดไหนก็ได้ครับ แต่ว่าขอให้เป็นขนาดเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ก๊อปชื่อมันมาหน่อยนะครับเนี่ยมันหาชื่อไม่เจอใช่ไหม <laughs> โอเคนะเอารูปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่คำอธิบายไปนะครับแล้วก็บันทึกนะครับมาเรียบร้อยนะครับ มาดูที่หน้าเว็บนะครับ refresh ดูนะครับแล้วกดดูดิ ปึ๊บนี่นะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปภาพนะครับตัวนี้ ตัวรูปภาพเนี่ยนะครับ ให้เราใส่รูปภาพเดียวกันจะดีมากนะครับ ส่วนท่านอยากจะใส่ขนาดไหนก็ ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็คือสามารถเรียกขนาดได้เลยนะครับ ว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ แต่ว่า ควรจะเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือขนาดไหนก็ได้ครับ แต่ว่าขอให้เท่ากันทุกรูปนะครับประมาณนั้นนะครับ ตัวรูปภาพโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับ